โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีแก้ปัญหาในโปรแกรมตัว PotPlayer 64 นะครับ ดูหนังตัวระดับ 4K ครับผมจะทำการทดสอบหนังเรื่องนี้ครับ The Lord of the Ring ครับทำการเปิดนะครับ โดยนี้ครับก็จะขึ้นคำว่า นี่ครับ HEVC/265 decode นะครับ พูดง่ายว่าไม่สามารถที่จะถอดรหัสได้ครับเราทำการปิดครับ แล้วก็ไปที่ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ครับ นี่ครับเราทำการดาวน์โหลดขึ้นมาครับนี่ครับ ดาวน์โหลดขึ้นมาครับ ทึก ก็ทำการแตกไฟล์ครับคลิกขวา แตกไฟล์ ก็ได้ไฟล์นี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาทำการ Copy ครับ ก็มาที่นี้ กด Open File ครับ ก็ทำการวางนี้เลยครับวางไปเลยครับ New โอเคก็ได้ตัวนี้มาครับ ทำการกดตัว โปรแกรมขึ้นมาครับ กดนี้ก็ได้นะครับ โอเค ท่านกด F5 key ครับ F5 key กด F5 นะครับ F5 ครับ ท่านก็ได้ตัวนี้ขึ้นมาครับสกอร์มาที่ตัววิดีโอครับ นี่ไปก่อนครับ วิดีโอแล้วก็เรื่องของ มาต่อที่ตัวครับ Filter Controller ครับ มาต่อที่วิดีโอ Decoder ครับ ตัวนี้ยังไม่มีครับเราทำการกด2ตัวนี้ครับ กดเมาส์ไปครับ ทำการ โอเคหลังจากนั้นกดตัวนี้ครับ นี้ ก็ตัวนี้ครับ เลือกนะครับ มันจะมีตัวขึ้นมาครับ H25 HEVC นะครับ กดโอเค กดโอเค ลองกดปิดนะครับ แล้วก็ลองกดเล่นอีกทีหนึ่ง โอเค ก็ทำการเล่นได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอจบ การแก้ปัญหาในโปรแกรมตัวนี้นะฮะ ขอบคุณครับ